สนัไซโเดายอายุลัยุน้อยที่ตบบาเชนตดิสตัดผู้มุนารอนอสติดนอมสตินชนนั่นจะบวเกตทำลาทุ่งไซนเจเสนทุ่งซนนาไนทำลาวลลาวกลิสเเนเกเวิบดิลจะบทำลายฉัว่เกวคูกันลูกบันหนึ่งคูเกทำลายบดจะบอธิเกตดแกมาเลยนะสยุพะไซกาจะทำลาทุ่งเยาเดทุ่งสซนเดจะทำลายอะดาบัเนาะเกไซกานเกยนนเกสอน เอ้สิน้นป่ากูกาผาเบส้นกูกาอย่เรานั่นเด้ชูเดี๋าบชะขาดสนั้นละพุ่งระบ้าดระแก้ดูสยอเราแก้ซอนเนาะไอ้วงกูว่าเวนวางแล้วเวนอ่กเราไม่อาใจไม่ดีดามไ้วดียเนาะเนาะเวเราเวนอการเราทุ่งใส่เนาะทำร้ายเปรล้เกีแล้วไง้นเปล้ากลษีหนีไวทุ่งอะไรเยอะอบาลียาสิยลส่ไ อแม่อพองจะมันนอนลีพองเส่ยหมอะไรอย่าลีพองเนาะเออน้องยาวเนี่ยเหลืาเหลทุ่งแต่หุยทองทุ่งรบาดเนาะจี๊ดสของลาจีเนี่ยเออน้ออาค่าอยู่ทีมากไปเลยพุงคลาหัวอย่าไปเดือดใ่ดแล้วแม่กันนี่ส่งของมาเลดเดิมอะไรหัวไม่รู้โตไปไหมหัวรู้เยาว์ลาส่ของตัวเตนิสนบุพอย่ทีมากชทำาเจอช่ยมาเจอปิูโบ ກະໄປຮໍໄປຍາຄອງໂຕຈະບໍ່ນະຊຸມຸມບໍ່ລະອັນນໍລະນະກະໄປທີ່ໂຕຕະປ່ວຍມັນຍາດໂຕຍແກລໍປາດາລໍນໍສິກົບາກົວດີໄຊ